สวัสดีค่ะ เจ้กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ เบิ่งเด้อ มันหน้าฝนหน้าฮ้อน มันหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ย เบิ่งเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนาะ บาดนี้รถติดขนาดมันไหว เบิ่งน้ำเด้อบ่
เอาโลด
ตกคักตกแน่ เพราะมันหน้าหนาวหน้าฝนนี่ ค่ะ ตกเป็นเคิ่งชั่วโมงแล้วค่ะนี่
แล้วเอาไปรู้เท้าเลย
พวกแหล่มาเบิดค่ะพวกเรา
โอ้ย เอาได้บ้านเลย เอาไปกินมันดิ เอาไปกินไปเดี๋ยวเราโล ลง 600 เมตรเราบ่ไปแม่
ดูค่ะ ตกคักตกแน่
อยู่ในแปลงเที่ยง คือบ่ครับพี่น้อง คือบ่เนี่ย คือบ่
อันนี้บางเช้าพักกันอยู่เทิงรถค่ะเลย ค่ะ รถสิออกมาได้บ่บัดนี้
เขาเป็นน้ำมันน่ะ
ตกเคิ่งชั่วโมงแล้วค่ะพวกเรา
ว่าจะเป็นดินแบบใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ และดันดันซอยพวกเรา 3-4 หมื่นค่ะ พวกฝน เล่นได้บ่ค่ะ เบิ่งดู บ่เซาเลยพวกเรา ว่าแห้งๆ ทั้งหมดแหละ ปื้อๆ พวกค่ะ หน้าฝนหรือหน้าหนาวนี่ค่ะ กรุณาบอกแน่ค่ะ มันบ่รู้จัก ฮ้อนเป็นตาหน่ายค่ะพ่อพี่น้อง รถสิออกมาได้บ่ ก็เอารถแมคโครไว้แล้ว
ตั้งแล้ว
แต่ที่รับการเทศน์อะไรที่
คนนี่ที่เขาอยู่เบิ่งว่า
บ่แห้งเลยเด้ เด้ มาเด้ ยาง ติดตามที่เขา ก็ติดได้ได้ขาดด้วย แล้วก็แดงก็ดอกแค่ขอที่เขา ไม่ได้ยึดยัน
เอ้ยว่ามันหนาฝนมันลงไปเป็นพี่น้องเอ้ย
ยิงดาบเนาะ
เพิ่นเจดให้น้ายางดีฝนมาตกเมื่อคืนแล้วมันตกอีกมื้อนี่มันฮ้อนคักพ่อพี่น้อง
100% 100%ที่เลย
นี่ท่วมรถแล้วค่ะ
อะไร
ตกเครื่องชั่วโมงแล้วค่ะ <coughs> เตี้ยน้ำ
เรา
เอฟเนี่ย
แล้วบอกว่าพี่
เบิ่งดูค่ะพุ่นเหรอ ทั่วแลคักแลแน่มั้งดู
เกี่ยวว่าล่างครับ
ว่าเป็นหนาฝนค่ะ
พูดอะ ลายเบิร์ดดิ ลายเบิร์ด ไปเลยเอาไปเลยไปเลยไปล่าง ล้างน้ำเลย นี่นึงเอากินรถไปเลย แล้วก็เรากินของเรา
เตรียมรถแมคโครมาไว้ครับเช้าแล้วค่ะเพราะว่ามันเข้ามาตอนแรกก็ติดแล้วมีน้ำจอดๆแจๆฝนตกเมื่อคืนบ่ายเลยเสียงมาตกอีกตอนบ่ายเวทีท่านแล้วค่ะตอนนี้ตั้งเวทีได้เครื่องได้สิแล้วแล้ว เพื่อกับมาติด
ใหญ่เนี่ย
ขอบคุณทุกแรงใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะดันดันซับฮอด3-4 หมื่นค่ะ อากาศก็เริ่มเป็นหวัดแล้วค่ะแล้วก็ร้อนแล้วก็ฝนแล้วก็หนาว เพราะว่าทางนี้ยังแห้งค่ะครับ
มีเอาไหม
งานก็ยกเครื่องรถเป่ารถ เตรียมเน่าไป
ยาวเนี่ย
ผมอยากให้บ้านคุณติดต่อเลย เออ
หิวแล้ว
เอาเนี่ย
เราแบบเศร้าปุ๊บปั๊บเลย
เซาแล้วมันสิเฮ็ดได้บ่
ตรงนั้นหนีเป็นสิ
เซาแล้วแต่ทางนั้นบ่ทันเซาค่ะพุ่นแหล่ปื้อๆคือเก่าค่ะ
เอ้าลุยต่อ
อืม
ทำไม
อืม
ไปเอาปลาก่อนนะ ไปสั่งกับยำมวยกีดอน
ยังไม่มันตกก็ไม่เห็น
ตอนนั้นตอนละเซาค่ะปวดตกกับพุ่น เป็นไงครับพี่น้องพิจารณาเลย
บอกว่าโจมเลย มาเป็นเลย
อืม
เย่บ่าวลูกน้องหลาย
มันสั่งผู้เดียว
มันไปอยู่แล้ว
แล้วเจ้าภาพหมดแล้วคนต้องเคย
ใจดี โอ้ ไรเงิน
บอกเจ้าภาพมาเบิ่งเจ้าภาพ
ขาดทุนหมด วาย
อืมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เนี่ยตีครับเนี่ยต้องลงตีมาทางนี้ได้ไหมเนี่ย
อืม
ลงตีครับตรงนี้
ตัวอยู่ให้น้าก็เต็มไปแล้วค่ะน้ำ
ไปทำร่วม
ตกมาอีกแล้วค่ะบ่เซาแล้ว
เขาผู้สาวเขากูหลานกูเนี่ยกู
เจ๊กฮอดแล้ว ตกมาอีกแล้วค่ะ เอาคลิปนี้ไปสำนีก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนไลค์กดแชร์ค่ะดันดัน3,000 3-4 หมื่นค่ะ เดี๋ยวห่อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวด้วยค่ะเป็นกำลังใจนะคะช่วงนี้รักษาสุขภาพไปด้วยกับแฟนคลับ FC ค่ะบ๊ายบายฝนตกมาอีกแล้วค่ะ